เช็คเงื่อนไขรับเงินคืนยอดคงเหลือ e-Money บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการเก่านะคะ เปิดเงื่อนไขและขั้นตอนตรวจสอบวงเงิน e-Money คงเหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการเก่า เพื่อเตรียมรับเงินคืนในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ที่เพจ Facebook กรมบัญชีกลางนะคะ ประกาศแจ้งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ โครงการเก่าที่มีสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการปัจจุบันให้ตรวจสอบวงเงิน e-Money คงเหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการเก่า เพื่อรับเงินคืน กรมบัญชีกลางจะคืนวงเงินในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-Money ที่คงเหลือให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์ตามแนวทางดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ผู้ที่ยืนยันตัวตนแล้วนะคะ และยังมีชีวิตอยู่ โอนเงิน e-Money คืนให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัญชีเงินฝากธนาคาร ตามที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งความประสงค์ในหนังสือให้ความยินยอม โอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือหนังสือให้ความยินยอม โอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีบุคคลอื่น สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ เฉพาะกรณีผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป ที่ไม่สามารถผูกพร้อมเพย์ได้ และทำการแก้ไขรายการที่โอนไม่สำเร็จจำนวนหนึ่งครั้ง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ หากยังมีรายการที่โอนไม่สำเร็จ จะส่งเงินคืนกองทุนประชารัฐสวัสดิการ เพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมนะคะ สอง ผู้ที่ยังไม่ยืนยันตัวตนให้ยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา โดยจะทำการโอนเงิน e-Money คืนให้ตามข้อที่หนึ่งนะคะ กำหนดการรับเงินคืน e-Money คงเหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่ง กรณียืนยันตัวตนแล้วนะคะ จำเป็นยื่นหนังสือยินยอมภายในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นทางกรมบัญชีกลางจะโอนเงินในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่มีเลขประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเป็น ศูนย์ และ สี่ ศูนย์ ถึง สี่ นะคะ และในส่วนของผู้ที่มีเลขประจำตัวหลักสุดท้าย ห้า ถึง เก้า จะโอนเงินคืนในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และ สอง กรณียังไม่ยืนยันตัวตนนะคะ ประชาชนผู้ถือบัตรจะต้องยืนยันตัวตนให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนการยื่นหนังสือยินยอมและกำหนดการโอนเงินจะเป็นไปตามเงื่อนไขในข้อที่หนึ่ง และ สาม กรณีโอนเงินไม่สำเร็จของวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ถือบัตรคนจนโครงการเก่าจะต้องยื่นหนังสือยินยอม ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นทางกรมบัญชีกลางก็จะดำเนินการโอนเงินให้ภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทั้งนี้นะคะ ประชาชนผู้มีสิทธิ์สามารถตรวจสอบข้อมูลเงิน e-Money นะคะได้ทางนะคะ สามารถตรวจสอบข้อมูลเงิน e-Money คงเหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ที่ระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม บนเว็บไซต์นะคะ หัวข้อตรวจสอบสิทธิสวัสดิการสังคมนะคะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่ห้า หรือ call center กรมบัญชีกลาง ศูนย์สอง สองเจ็ดศูนย์ หกสี่ศูนย์ศูนย์ ในวันและเวลาราชการนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมและรับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ